เยอะจังเลย โอ้โห เยอะจังเลย
ทหารตูดน้องหมูให้ดูนี่ค่ะ ตรงนี้ตูดน้องนะคะ
วันนี้เราทำอะไรลูก
จะมาทุบกระปุกออมสินหมู
กระปุกออมสินหมูที่น้องไอเก็บไว้ใช่ไหม
ค่ะ
ไหนลองทุบดูซิว่ามีเงินเยอะหรือเปล่าแม่จะได้ช่วยนับโอ๊ยเอาเลยอ่ะ <laughs> แตกไหม โอ้เยอะจังเลย โอ้โห เยอะจังเลยเรามาช่วยกันนับเถอะ ทำไมเยอะจังเลยอ่ะโอ้ ดูสิเต็มหมูไปหมดเลย เยอะจังเลยงั้นเรามาช่วยกันนับดีไหมว่ามีเท่าไหร่ หมดหรือยัง หมดหรือยัง หมดแล้วอันนี้หมูน้องไอซ์แตกแล้วแตกไปแล้ว <laughs> อ่ะมานับใส่ถุงกันอ่ะน้องไอซ์แยกให้แม่อันนี้หนูแยกแบงค์20สีเขียวๆไว้อย่างนี้นะแยกไว้ด้วยกันส่วนแม่จะแยกแบงค์50ส่วนแบงค์100แล้วก็นับเหรียญโอเคไหมเริ่ม ตา ทำไมแบ่งให้ตา
ดูของตาเยอะไหม
<laughs> เยอะแล้วทำไมหนูได้แบ่งให้ตา
หนูสงสารตา
ทำไมสงสารล่ะ
ตาไม่มีเงิ
ทำไมตาไม่มีเงิน
น ตาหมดแล้ว
ตาเอาไปใช้ทำอะไร
ตาเอาไปใช้ค่าเรียนหนู
ค่าเรียนหนูหมดเลย
ใช่ เราจะให้ตา แยกให้ ห้ามมารวมกับตาใช่ไหมแม่
<laughs> ตาเอามาแยกเหรียญช่วยกันก่อน
ของหนูใช่ไหม โอ้โห
ใส่ถุงไว้
ไม่มีพันอีกไหม ไม่มีพัน ไม่มีพันไหม
มีอะไร มีพันอะไร
มีพัน แม่ขอพันแล้วนะนอนที่ให้ตา
แบงค์50เนี่ยเหรอลูก
ไม่ใช่ตาหมดเลยใช่ไหม
อ้าวหนูจะให้ตาเท่าไหร่อ่ะ
ให้หมดเลย
ทำไมให้เยอะจัง
ไม่ใช่หนูสงสารตา
จริงเหรอ
แม่ จะรู้ว่าจะเอา แบงก์กับ เหรียญใส่ถุงรวมกันเลย
ทำไมอ่ะ
หนูจะไปเซอร์ไพรส์ตาเดี๋ยวตาก็บอกว่าเอามาคืนละหนูก็จะบอกว่าหนูจะเอามาฝากตา ตาไม่รู้หรอก
จริงเหรอ
หนูเก็บเงินเดือนได้เป็นปีเลยดูนี่
เก่งมาก
ฝนตกฝนตกฝนตก
ฝนตก
แม่
จ้ะ
เราจะขอให้หนูให้พี่ตา2 เหรียญแล้วน้องไอก็จะไปให้ยายกับตานะคะ
ทำไมถึงให้ยายกับตาคะ
หนูสงสารยายกับตา
ทำไมอ่ะ
ยายไม่มีเงินยายเอาค่ามีหูไป
จริงเหรอ
จ่ายค่าเทอมหนูไป
หมดแล้ว
หมดแล้ว
<laughs> นี่นะคะน้องไอซ์ไหนไหนตังของน้องไอซ์มีทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยโชว์ให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็วๆ
นี่ค่ะ
เยอะเล ยเต็มไปหมดเลยของน้องไอซ์เยอะไปหมดเลยแล้วก็มีเหรียญด้วยนะคะมีทั้งหมดเท่าไหร่ 3,000 กว่าบาท
นี่นะคะเงินยังเก็บไม่หมด
ยังเก็บไม่หมดเลยแต่ว่าเดี๋ยวน้องไอซ์ขอไปนับต่อก่อนวันนี้เราลาไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
กดไลค์กดแชร์เป็นใจให้น้องไอด้วยนะคะแล้วก็กดสั่งขาใครน้องไอตรงนี้แล้ว กดไลค์กดนี่บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย